ค่ะสวัสดีท่านนายอำเภอและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ดิฉันนางวิรันพัฒน์เชื้อวงศกุล กำนันตำบลหนองกระแต้ม วันนี้จะมารายงานผลการดำเนินงานในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านแรกจะเป็นด้านของเศรษฐกิจ ตำบลหนองกระแต้มได้จัดทำโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในท้องถิ่น ก็จะมีอาจารย์จาก วิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะ ตรงนี้ซึ่งเป็นเฟสที่สอง ซึ่งทำกันมาอย่างต่อเนื่อง เป็นโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยนะคะ อบรมครั้งนี้ก็จะไปที่บ้านไร่สุรพัฒน์นะคะ หมู่ที่ห้าตำบลหนองกระแต้ม ก็มี ผู้ที่สนใจเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลนะคะ ก็ได้มา ร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ นำความรู้ตรงนี้นะคะ ไป หารายได้รายได้เสริมอาชีพเสริมนะคะ ก็มีการแปรรูปของจิ้งหรีดในเมนูต่างๆนะคะ ก็บางท่านอาจจะได้ได้ลองชิมกันบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการต่อยอดนะคะ ในการพัฒนาอาชีพนะคะของตำบลด้วยนะคะ แล้วก็บางหมู่นะคะ ก็ได้มีการจัดโครงการอบรมการทำขนมไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น กลุ่มของ สตรีหมู่บ้านนะคะ หมู่ที่สี่นะคะ ก็ได้ทำขนมหวานนะคะ ก็ ก็สามารถที่จะ ให้กลุ่มพัฒนาสตรีนะคะ ในหมู่บ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หรือพัฒนาฝีมือในตัวเองนะคะ หารายได้ให้กับครอบครัวเป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ในด้านที่สองนะคะ เป็นด้านของความสงบเรียบร้อย ตำบลหนองอาแต้มนะคะ จะมีชุดชรบนะคะ ร่วมกับสายตรวจ ของหนองตาแต้มนะคะ สิบตำรวจเอกอเนกฟักเถื่อน แล้วก็ อาสาตำรวจบ้านนะคะ ได้ร่วมกันร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลนะคะ แล้วก็ชรบตำบลนะคะ อันนี้แต่ละครั้งที่เราจะไป ทำการลาดตระเวนนะคะ ก็จะมีการปรึกษากันว่าจุดไหนหมู่ไหนที่มีเป็นจุดเสี่ยงนะคะ เป็นจุด อันตรายนะคะ จุดเฝ้าระวังนะคะ เราก็จะไปการ ทำการจุด สกัดนะคะ ตั้งด่านนะคะ แล้วก็เป็นการซุ่มเฝ้าระวังนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ที่ได้ข่าวว่า ตำบลหนองแต้มมีการโจรกรรมรถจักรยานยนต์หายหลายๆคันนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ เราก็ ตรงนี้ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีการโจรกรรมรถจักรยานยนต์นะคะ ก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นที่กล้องวงจรปิดด้วยนะคะ อย่างอบต.หนองอาแต้มได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะ ก็ ติดกล้องวงจรปิดไปสาม สามจุดนะคะ จุดเสี่ยงของที่หมู่แปดนะคะ ซึ่งไม่มีไฟฟ้าตรงนี้ก็เป็นเป็นหมู่ที่อันตรายที่สุดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของไฟรายทางไฟในหมู่บ้านนะคะ ถนนหนทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ หรือ คูคลองนะคะที่มีการ ตื้อตื้อเขินมีการอุดตันนะคะ น้ำท่วมนะคะก็ได้มีการวาง วางท่อระบายน้ำนะคะก็ตรงนี้ก็ได้รับความสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาแต้มนะคะที่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยได้แจ้งไปนะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์ได้ ได้ ได้ทำการ ปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมเพื่อให้ ประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนไปได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะเป็นเดือนสิบสองสิงหา เป็นเป็นเดือนของวันแม่นะคะกิจกรรมมากมายนะคะที่ตำบลหนองแต้มได้ทำก็ เพื่อ เป็นถวายเป็นพระราชกุศลนะคะเนื่องใน วัน เฉลิมพระชนมพรรษานะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะพระบรมราชินีพระพันปีหลวงนะคะเก้าสิบพรรษานะคะก็จะมีการปลูกต้นไม้นะคะ หมู่ที่เก้านะคะจำนวนหนึ่งร้อยต้นนะคะก็ได้รับ ความร่วมมือนะคะของผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่นะคะไปร่วมกันนะคะแล้วก็ ความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะคะหลายๆหน่วยงานนะคะก็ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มพัฒนาสตรีอสมนะคะก็ได้ร่วมกันนะคะแล้วก็มีการ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะที่ หมู่หก วัดห้วยแสลงพันธุ์ด้วยนะคะตรงนี้ หนึ่งแสนตัวนะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะเพื่อเป็นการฟื้นฟูแม่น้ำปราณบุรีด้วยนะคะตรงนี้นะคะก็แล้วก็มีการ พ่นหมอกควันยุงลายนะคะที่เป็นพาหะนำโรคนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแต้มนะคะท่านนายกนะคะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนความปลอดภัยของประชาชนในเกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกนะคะ ทุกๆหมู่นะคะก็ได้มีการพ่นหมอกหมอกควันยุงนะคะโดยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรกำนันแพทย์นะคะอสมนะคะแล้วก็ผู้นำในชุมชนก็ได้ร่วมกันทำกันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการ พัฒนาหมู่บ้านนะคะทุกๆทุกๆหมู่บ้านก็ได้มีการพัฒนา ในการตัดกิ่งต้นไม้เก็บขยะภายในหมู่บ้านนะคะเพื่อความ ปลอดภัยในการ ใช้รถใช้ถนนของประชาชนนะคะก็ ทุกหมู่บ้านก็ได้ร่วมกันทำเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆในด้านอื่นๆนะคะตำบลหนองอาแต้มก็จะมีการประชุม ผู้ใหญ่บ้านทุกๆวันที่ยี่สิบห้าของเดือนนะคะ ก็เป็นการประชุมสัญจรนะก็ทุกเดือนก็จะเปลี่ยนสถานที่กันไปตามแต่ละหมู่นะคะเดือนเดือนเดือน เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาเดือนที่แปดก็เป็นหมู่แปดนะคะก็เพื่อตรงนี้ก็ เพื่อรับทราบ ปัญหาต่างๆนะคะในแต่ละหมู่นะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันหาแนวทางแก้ไขนะคะ เพื่อให้ประชาชนในแต่ละหมู่ได้มีความ บรรเทาทุกข์นะคะ พวกเราต้องบำบรรเทาทุกข์บำรุงบำรุงสุขนะคะ ให้กับประชาชน ในตำบลหนองอาแต้มนะคะ นะคะ วันนี้ก็ รายงานการทำงานของเดือนสิงหาคมเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะรายงานให้ท่านนายอำเภอ แล้วก็ผู้เข้าร่วมรับ ประชุมในครั้งในคราวหน้าเป็นครั้งต่อไปนะคะค่ะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ